ดีค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ทั่วโลกเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง <laughs> Khawnorkna Netherlands ค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวนอกนาพาไปเดินเล่นเดินเที่ยว ไม่ไกลจากบ้าน ไปดูวันนี้สวัสดีค่ะ พี่น้องคนไทยทั่วโลกเลยนะคะ มาค่ะ มาเดินเล่นกับข้าวนอกนานะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้เป็นไม่ไกลจากบ้านข้าวนอกนานะคะพี่น้อง มันเป็นทะเลสาบเล็กๆกับพี่น้องค่ะ สวยนะตรงนี้ ทะเลสาบเล็กๆนะคะพี่น้อง ก็เลย วันนี้ตอนนี้กี่โมงเนาะเกือบจะ6 โมงเย็นแล้วพระอาทิตย์จะตกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อากาศกำลังดีเลย อากาศประมาณ 15 องศาค่ะพี่น้องค่ะ สวยมากเลย มีคนมาเดินเล่นเยอะมากับหมามากับอะไร อากาศดีนะคะพี่น้อง เราไปดูบนสะพานนั้นกัน เดินขึ้นไปดูบนสะพานว่า อีกฝั่งนึงมีอะไรมั่งข้าวนอกนามาแต่ก็ไม่บ่อยนะคะพี่น้องค่ะ ฝั่งนี้ ก็เลยวันนี้เห็นอากาศดี พาพี่ๆน้องๆมาเดินดูสวยนะ สวย นี่ไงคะบรรยากาศ ไม่ไกลจากบ้านข้าวนอกนานะคะพี่น้องค่ะ เป็นทะเลสาบเล็กๆค่ะพี่น้อง สวย มีคนมาเดินเล่นกัน ข้าวนอกนาว่าอากาศดี ก็เลยมาเดินมั่ง ชอบ น้ำใสแวบเลยเห็นไหมคะ น้ำใสสวยสะอาดนะพี่น้อง มีสัตว์ปีกเยอะเนาะ สัตว์ปีกเยอะ เดินไปดูเรื่อยๆนะคะพี่น้องนี่บรรยากาศตอนเย็นๆอากาศดีเวลามีแดดที่เนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้องขาไอ้นี้มันเหมือนกับเป็นสวนสาธารณะไปด้วยนะคะ สวนสาธารณะแต่ก็มีทะเลสาบอยู่ ทะเลสาบเล็กๆสะพาน บรรยากาศที่เนเธอร์แลนด์กับพี่น้องขา จังจะแตกต่างจากบ้านเรานะสงสัยนะ แตกต่างไหมคะพี่น้องขา ดูสิ เวลาตอนเย็นๆพระอาทิตย์ใกล้ตก มานั่งได้นะแถวนี้มีอะไรนะ มีเก้าอี้นั่งค่ะพี่น้องค่ะ น้ำใสสวย ใบไม้เริ่มสีเหลืองแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้มันเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ น้ำใสมากเลย สวยมากเลยอ่ะ กาวนกนาว่ามาถ่ายให้พี่ๆน้องๆดูแถวนี้ ไม่ได้มานาน ชอบสะพาน ที่เขาทำสะพานอย่างนั้น รอบๆทะเลสาบค่ะพี่น้องค่ะ ดูนะคะ สะพานอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ชอบสะพานนี้สวยนะ สวยจังสะพาน นี่รอบๆโน้นพี่น้องค่ะ Khawnorknaจะให้ดูมีนั้นด้วยนะ มีอะไรนะกังหันลม กังหันลมสมัยก่อนนะเนี่ย นานแล้วอ่ะ300 ปีสมัยก่อนก็ใช้ กังหันลมอย่างนี้นะที่เนเธอร์แลนด์อ่ะ เพื่อจะสูบน้ำเข้าสูบน้ำออก และนี่นกพวกนี้นกพวกนี้ เป็นนก ธรรมชาตินะคะพี่น้องค่ะนกพวกนี้ เยอะมากเลยนี่นกเนี่ย นกที่มันอยู่ในน้ำเนี่ย ที่ไกลๆโน้นน่ะ ไอ้นั้นเป็นร้านอาหารนะ ร้านอาหารอินโดนีเซียเนี่ย Khawnorknaซูมให้ดู ร้านอาหารค่ะ สวยกังหันลมอ่ะสวยเนี่ย สวยนะคะพี่น้องค่ะมีกังหันลมอยู่ริมทะเลสาบ เป็นกังหันลมเก่าๆสมัยก่อนนะ นี่บรรยากาศ <laughs> ชอบจัง นกนี้เยอะจังเลย นกนี้เยอะ เป็ดก็เยอะนกนี้ก็เยอะนกตัวสีดำๆเนี่ย บ้านคนอยู่ใกล้ๆทะเลสาบพี่น้องค่ะ มีแถวนี้มีคาเฟ่มีร้านอาหารด้วยนะคะ เยอะแยะ ถ่ายรอบๆให้ดูรอบทะเลสาบ เดี๋ยวเดินไปอีกแล้วจะเห็น ไปดูในป่า เป็นป่าก็มีค่ะตอนนี้ ข้าวนอกนาเดินมาอีกฝั่งหนึ่ง มาถึงอีกฝั่งหนึ่ง ของทะเลสาบแล้วค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ Khawnorkna จะชวนพี่น้องเดินในป่า เดินเล่นในป่าอากาศดีกับพี่น้องค่ะ เดินเล่นในป่ากัน เดินไปเรื่อยๆนี่บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศที่เนเธอร์แลนด์ไม่ไกลจากบ้าน Khawnorknaประมาณ5 กิโลค่ะ อากาศดีมากเลย คนเขาเข้ามานั่งกันนะมานั่งมาเดินแต่ก็ไม่เยอะ บางคนก็เอาน้องหมามาเดินเล่นนะ นี่บรรยากาศเดี๋ยวเราจะเข้ากันไป เดินเข้ากันไปในป่า เดินกลับ ไปที่รถ Khawnorknaนะคะพี่น้อง Khawnorknaมาจอดรถไว้ข้างนอก ข้างนอกก็ ไม่ใช่รอบนอกไม่ใช่ข้างนอกรอบนอกทะเลสาบ นี่แหละ เดินเพื่อสุขภาพอากาศดีตอนเย็นๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สวย สวนสาธารณะในป่า แต่ตอนนี้ใบไม้ยังไม่เหลืองค่ะยังมันเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะพี่น้องแต่ใบไม้ยังไม่เหลืองนะคะ เดี๋ยวพอเวลาใบไม้ เหลืองแล้วร่วงแล้วKhawnorknaพาไปเดิน จะสวยมากเลยนะคะพี่น้องค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เวลาใบไม้มันเปลี่ยนสีนะคะพี่น้องค่ะ เราต้องไปกันที่ป่าใหญ่ๆเยอะๆต้องขับรถไป เดี๋ยวสักครู่เราจะเดินไปในป่า ตอนนี้Khawnorknaเดิน มาในป่าแล้วนะคะพี่น้อง แต่กล้องนี้กล้องของ Khawnorknaที่ Khawnorknaถ่ายนี้ถ่ายวิดีโอนี้นะมันเป็นกล้องของ iPhone นะคะ แต่ถ้าจริงมันดูสว่างนะคะพี่น้องมันดูสว่างจากกล้องมาเอง Khawnorknaไม่ได้เปิด แฟลชหรือว่าเปิดอะไรเลย แต่ถ้าจริงๆแล้วนะคะพี่น้องค่ะจริงๆแล้วมันมืดนะใต้ต้นไม้นี่นะ มันมืดนะคะพี่น้องเราต้องรีบๆเดินนะคะ ไปที่รถพอพระอาทิตย์ตกสักครู่เดี๋ยวมันมืดในป่านี้ไม่มีไฟนะน้องพี่ๆน้องๆค่ะ ไม่มีไฟฟ้านะคะ พอมันมืดแล้วเดี๋ยวเดินแล้วมองไม่เห็น น่ากลัวอยู่ <laughs> เดิน ในกล้องนี่มันจะสว่างอะแต่จริงๆแล้วมืดนะในป่าเนี่ย เพราะว่ามีแต่ต้นไม้กับพี่น้องแสงอาทิตย์ไม่สามารถเข้ามาได้อะเพราะว่ามันลึก ป่าลึก เดินกันไป นี่ป่า บรรยากาศในป่าค่ะพี่น้องค่ะ มีที่นั่งด้วยค่ะ รอบๆเลย อ๋อ ไปอย่างนั้นเหรอ เราไปทางไหนอะเนี่ย ต้นไม้ใหญ่ เดินไปดูตรงนู้นว่า ทางออกอยู่ตรงไหน มืดจัง <laughs> เดี๋ยวก็โนนาออก ทางนั้นดีกว่าทางที่มีต้นไม้ใหญ่เนี่ย จำทางไม่ได้แล้ว <laughs> ต้องรีบออก สักครู่มันจะมืดกับพี่น้องค่ะ เดินออกกำลังกายเดินสูดอากาศบริสุทธิ์ มันดีนะคะดีเพื่อสุขภาพกับพี่น้องค่ะ บรรยากาศที่เนเธอร์แลนด์ก็ ประมาณนี้นะคะ ในป่าก็ประมาณนี้ อากาศดีมากค่ะเดินกันต่ออีกสักนิดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยว Khawnorknaก็จะออกจากป่าแล้วนะคะ มันใกล้มืดแล้วค่ะพี่น้องค่ะถ้าจริงๆมายืนอยู่มันก็มืดแล้วเพราะว่าพระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ ยังไงนะคะพี่น้องค่ะ Khawnorknaขอให้พี่ๆน้องๆ ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ รวยๆรวยๆนะคะแล้วก็ แต่ชอบคลิปของข้าวนอกนานะคะ คลิปที่ข้าวนอกนาหัดทำ YouTube นี่แหละค่ะทุกๆคลิป ขอให้พี่น้อง ช่วยให้กำลังใจข้าวนอกนา กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ข้าวนอกนา ตามคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะสวัสดีค่ะ